นี่ค่ะทุกคนค่ะมีหมูแดดเดียวด้วยนะคะ หูยทอดแบบยั่วๆเลยค่ะ ตำขนมจีนหมูแดดเดียวยั่วๆจ้า หืม สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็จะมากินตำขนมจีนค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะตำเองนะคะใส่เม็ดกระถินด้วยค่ะใส่พริกแบบจุกๆกันเลยทีเดียวค่ะมาพร้อมกับผักสดต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นผักสลัดนะคะหรือผักกาดหอมนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของผักสลัดคอสด้วยค่ะแล้วก็มีแรดิชค่ะแล้วก็มีอัลฟัลฟ่าด้วยนะคะมาพร้อมกับหมูแดดเดียวแบบแซ่บนะคะนี่เลยค่ะแต่หมูแดดเดียวไอไม่ได้ทำเองนะคะไอสั่งซื้อมาค่ะสั่งซื้อมาจากทางเพจแบรนด์กินหมูนะคะเพจแบรนด์กินหมูนะคะสำหรับถุงนี้ก็คือปริมาณห้าร้อยกรัมนะคะราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะสำหรับหนึ่งกิโลก็คือสามร้อยยี่สิบบาทนะคะทุกคนสามารถเลือกซื้อได้เลยค่ะในหนึ่งถุงเขาก็จะมีน้ำพริกแถมมาด้วยค่ะก็คือมีน้ำพริกอยู่สองอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกตาแดงหรือน้ำพริกปลาร้าสับแบบสุกนะคะทุกคนสามารถเลือกได้เลยค่ะหรือใครจะอยากซื้อน้ำพริกแยกอย่างเงี้ยเขาก็มีขายนะคะแบบเป็นกระปุกเล็กๆแบบนี้ค่ะแบบพกพาได้ค่ะทั้งน้ำพริกตาแดงแล้วก็น้ำพริกปลาร้าสับแบบสุกนะคะปริมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะราคากระปุกละสี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองค่ะคือไม่แพงแถมอร่อยนะคะทุกคนค่ะโอเคค่ะสำหรับใครที่อยากกินเหมือนไอซ์เดี๋ยวไอซ์จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะจะอร่อยมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันได้เลยจ้า อืม นี่ค่ะทุกคนค่ะหมูแดดเดียวของแบรนด์กินหมูนะคะ อร่อย มีน้ำพริกด้วยค่ะ เนี่ย น้ำพริกปลาร้าสับนะคะ จิ้มกับผักเลยค่ะ โอ้ย จิ้มกับหมูค่ะ อืม อร่อย บอกได้เลยว่า หมูแดดเดียวก็มีความแบบ หวานกลมกล่อม ส่วนน้ำน้ำพริก ก็คือแบบได้ฟิลนะพอกินเข้ากัน อร่อยลงตัวทุกคนค่ะ อันนี้ไม่ได้อวยนะถ้าไม่เชื่อทุกคนลองสั่งไปกินดูค่ะ อร่อยก็บอกอร่อยนะคะ อืม ได้มากค่ะ เออผัก ตำขนมจีนตำเองทุกคนอืม อืม แรดิชลูกเล็กหวานมาก เดี๋ยวขอจิ้มกับ น้ำพริกตาแดงค่ะเนี่ย ทุกคนดู น้ำพริกแบบเข้มข้น อืม อร่อยมาก ไอชอบ เพราะว่าน้ำพริกตาแดงมันออกหวานๆเปรี้ยวๆ คือกินกับหมูแล้วอร่อย อัลฟัลฟ่า นี่ อืม บอกได้เลยว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่แบบ อร่อยมาก เริ่มเผ็ดแล้วค่ะทุกคนค่ะ แทบจะมองไม่เห็นตำขนมจีนเลยค่ะหมูปิดหมด มะเขือเทศราชินี นี่หมู น้ำพริกตาแดงแบบยั่วๆโอ้ยทุกคน อืม ไอชอบมากเลยค่ะทุกคนค่ะเวลาได้กินอาหารแบบ อาหารอีสานมันมีความสุข คือมันถูกปาก มีเม็ดกระถินด้วย อืม เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะช่วงนี้ อากาศเริ่มกลับมาร้อนอีกแล้วค่ะ ช่วงเมื่อกี้หนาวมาก ตอนนี้กลับมาร้อนอีกแล้ว อืม ไอชอบกินหมูที่มันติดมันแบบนี้ อืม อืม อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะ หมูแดดเดียวของแบรนด์กินหมูค่ะ ไอจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ อร่อยจริงๆมีน้ำพริกแถมให้ด้วย น้ำพริกแถมด้านหลังค่ะ ดีกว่าเราจะมาทำเองแล้วเสียเวลา กว่าจะได้กิน อร่อย อร่อยมาก อืม แซ่บ ทุกคนเผ็ด อืม มันเข้ากันจริงๆนะทุกคน ผักเยอะๆ ตำขนมจีน หมูแดดเดียว น้ำพริก เข้ากันได้อย่างลงตัว ก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับคนที่แบบว่า ไม่ชอบการกินที่ใช้มือนะคะ มันได้อรรถรสเนาะ อืม อัลฟัลฟ่ารสเหมือนถั่วงอก แรดิชรสเหมือนหัวไชเท้า แซ่บ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะชอบกันไหมเอ่ยอร่อยมากเลยค่ะยังไงไอ้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับหมูแดดเดียวแบรนด์กินหมูค่ะ นี่เลยค่ะอย่าลืมไปสั่งซื้อมากินกันนะคะอร่อยมากบอกเลยแต่สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอนะคะสำหรับคลิปนี้ไอขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะเผ็ด <laughs> ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย